ไปเนี่ยสโลแกนผมเอง Innovation เนี่ย ผมเองได้ดู
สองใช่ไหมคะ
ตอนใช่ตอนนี้ก็
ขนมได้นะคะ
โอเค
ทานให้อิ่มแล้ว
โอเคท่านใดที่ยังไม่ตอนบ่ายโมงตรงนะครับ
บ่ายโมงตรงชุมลงทะเบียนรอบบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีใครบ้างเอ่ย โอเคไม่มาจับใหม่ฮะ เฮ้ยอันนี้ถือว่าจับออกจาก อุ้ยมีสองงานเอาไงดีหรือจะ
เราบอกว่าเรามี 48 สาขาแล้วเรายังขาดอีกประมาณ 30 กว่าสาขา 30 สาขาจะไม่ใช่นะ ถือว่านะคะดูเห็นมีรอยยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะดูมีความหวังใน
มันไม่มีอิสระหรอก มันต้องเริ่มจากรายได้ก่อน แต่ทำยัง
ไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูด
คนอายุ20เราเต้นกัน
ว่าอะไรขึ้นไปบน สุเทพ ดอยแต่
และรักษา คือสิ่งนี้ได้มาเข้ากัน เหมือนใจที่
ที่ทำลงไป